ฝนใกล้ตกแล้วเนี่ยลูกรีบกิน แม่รีบมาเนี่ยแม่กลัวเดี๋ยวพวกหนูโดนฝนอ่ะกินน้ำก่อนชื่นใจชื่นใจลูกแม่แดงกินลูกพี่วัวกิน ตัวเล็กกินดาวกินนะ สามสีน้ำตาลมากินกินน้ำเร็ว กินข้าว อ่ะกินน้ำแข็งแล้วไปกินข้าวเร็วๆเร็วๆกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวฝนตกแล้วไม่ได้กินนะลูกเร็วๆแม่รีบมาเนี่ยลูก ตาลครับกินข้าวเร็ว ตาลครับสีรีบกินเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินเร็วๆกินก่อน อะไรวะ กินซะลูกกินซะ เดี๋ยวฝนตกแล้วไม่ได้กินนะลูกอ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆกินเลยลูกกินเลย ยังไม่หายอีกเหรอลูกเมื่อวานแม่เอายาม่วงใส่ให้มากินข้าวลูก กินข้าวกินข้าว ไวๆนะลูกนะ กินน้ำลูก เดี๋ยวกินข้าวลูก ไม่ให้ แม่แดงแม่แดงจะเอาไปฝากตัวน้อยหรือเปล่าอ่ะแม่ให้แม่แดงสองอัน ฝากตัวน้อยอันหนึ่งแล้วให้แม่แดงอันหนึ่งอันนี้ให้หนูหายไปไวนะลูก โอ้ไม่ยอมกินดูสิไม่สบายลูก ให้ดาว แม่ให้หนูค่ะ ดูเขาหงายท้องอ้อนแม่สิบุญรักษาพระคุ้มครองลูก อ่ะแม่ให้ลูก ไม่ยอมกินเลยดูสิขางอแงกเลยลูก เอาหน้าดูปีนขึ้นรถแม่สิฮะ ดูปีนขึ้นรถแม่สิ น้ำตาลครับ ตาลอยู่ไหนลูก แม่แดงแม่แดงก็อยากกินเหรอ แม่แดงกินกรอบๆไปแล้วลูก ให้แม่ตาลลูก แม่ตาลขาเจ็บไม่ยอมกินข้าวก็ต้องกินขนมแท่งอย่างเงี้ยแหละ แม่เอาใจแม่ตาลอ่ะ ดูมีคนนั่งรอแม่ หนูไม่กินกรอบๆ ลูกรักของแม่ตัวเนี้ย หายไวๆนะลูก สวัสดีครับพ่อเจ้าน้ำตาล ลางมากินข้าวมาดำมากินข้าวมาลูก นี่ให้หลัง กินข้าวลูกกินข้าวดำมา ดำมาค่ะ ดำมาค่ะมาหาแม่มาโอ้โอ้โอ้เออเออเออกินข้าวลูกกินข้าวลูก กินเลยลูกกินเลยลูกกินซะลูกกินซะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้หนู พ่อเจ้าน้ำตาลครับขนมครับผม หมอมาให้หมอมาให้ <laughs> ดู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 ขาดูขา <laughs> ดำโดนพ่อเจ้าน้ำตาลแย่งหมดแล้ว อันนี้แม่ให้แท่งใหม่ค่ะ <laughs> อย่าเผลอนะ เดี๋ยวโดน พ่อเจ้าน้ำตาลแย่งอีกนะอาจื้อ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  <laughs> ข้าวมาให้ มากินข้าวมา จะได้มีนมให้ลูกมา อ่ะ กินข้าวลูกมาเร็ว อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เนี่ยแม่เอาข้าวมาให้ เอาน้ำมาให้ด้วยอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินข้าวลูก อ่ะ มีน้ำด้วยอ่ะ เร็วมากินเร็ว อ่ะ หนูกินเลยลูก กินเลยมีน้ำด้วย หนูหลับเหรอลูก อ่ะ แม่เอาข้าวมาให้ อ่ะ กินข้าวลูก อ่ะ อ่ะ กลัวก็กินตรงนี้ อ่ะ กินเลย จะได้มีนมให้ลูกนะ เออ กินซะลูก กินซะ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่รอเก็บชาม แม่ลูกกินไป จะได้มีนมให้ลูก เออ มา แม่เติมให้ มากินให้อิ่มลูก จะได้มีนมให้ลูกนะ กินซะลูก มีน้ำด้วย กินซะ เติมให้นะคะ มามามา อ่ะ กินลูก อ่ะ มา อ่ะ กินเลย มีน้ำด้วย มา กินลูก เออ กินซะ เอาให้อิ่มเลย เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก เออ วันนั้นแม่ป้อนกำมะถันไปแล้วนะ เดี๋ยวอีกเดือนนึงถ้าไม่ดีขึ้น เดี๋ยวแม่เอากำมะถันมาให้กินอีกนะลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก แป๊บนึง อ่ะ เนี่ยแม่เติมให้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ จะได้กิน ให้อิ่มแล้วไปให้ลูกกินนมนะ กินเลยลูก กินเลย ดี ไปไหนมา เห็นแม่แล้วรีบวิ่งมาเลยดูสิ ฮะ เป็นกำลังใจให้บังเอิญด้วยนะลูกนะ บังเอิญยังรักษาตัวอยู่เลย นะ แม่ว่าแม่จะไปเยี่ยมบังเอิญเนี่ยยังไม่ว่างเลยลูก อ่ะ โชคดีแม่ให้ขนมค่ะ เอาไหมคะ ขนมไหมคะ นะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะ โชคดี <laughs> หายเม็ดไหม อ่ะ กินหลังรถแม่เนี่ย อ่ะ แม่ให้ขนม อ่ะ โชคดีเอาขนมไปกินสิคะ อะดุย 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 เดี๋ยวขนมไหมแม่โยนนะลูก หนึ่ง สอง สาม ว่าไง โอ้โห เสือน้อย เห็นรถแม่แล้ววิ่งมาเลยนะเราเนี่ยฮะ มาว่าไงลูก ว่าไงลูก เอ้ย หวัดดีลูก หวัดดี เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูก เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ เอามา มา มา ไหนใครจะขนม อ่ะ ใครจะขนม อ่ะ เสือน้อย อ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ ป่ะ เอาขนมไปกิน ป่ะ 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 แม่ทำน้ำแข็งมาให้ กินน้ำแข็งลูก ชื่นใจ ชื่นใจ คนท้องกระดิกหาง ดูสิ ชอบกินน้ำแข็ง กินน้ำเย็นแล้วชื่นใจจังเลยหมอม้า บอกว่าดูกระดิกหาง ดูกระดิกหางสิ คนท้องบอกแม่ชื่นใจจังเลย อร่อยไหมลูกตัวเล็ก ทีสอง คนท้องอร่อยไหม กินข้าวลูก มีข้าว มีเนื้อไก่ฉีก แล้วก็มีตับย่างนะ เออ ไก่ย่างแล้วก็ตับย่างฉีก อ่ะ แม่เอาไปส่งข้าวให้ อร่อย กินนะ อร่อยนะมีตับมีไก่เนี่ย มาผสมข้าวให้ด้วย อาหารเม็ดด้วย มีประโยชน์ลูก นี่แบบว่ามีนี่ด้วย นวดเม็ดเห็นไหม <laughs> เนี่ยอ๋อมีนวดเม็ดเดี๋ยวมาแกะให้นะคะตัวเล็ก B2 คนท้องเมื่อกี้แอบกินไปแล้วนะ ตัวเล็ก อ่ะ B2 อุ้ยช้าๆสิลูกคนท้อง ตัวเล็ก B2 <laughs> คนท้อง ตัวเล็ก <laughs> B2 คนท้องเมื่อกี้กินไป3 เม็ดเหรอลูก คนท้องกินไป3 เม็ดเหรอลูก นะเนี่ยหายไป3 เม็ดเลย <laughs> แอบกินไป3 เม็ดเลยเหรอลูกอายุอายุอายุ <laughs> มีขนมให้นะคะ อ่ะอันนี้ให้คนท้อง อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ของ B2 เขา อันนี้ของคนท้อง <laughs> นี่ของตัวเล็ก อันนี้ของ B2 เขา อ่ะ อันนี้ของ B2 อันนี้ของตัวเล็กอันนี้ของคนท้องเขา <laughs> นอนเลยลูกมาปูที่นอนให้ละไปนอนกินไป นอนกิน ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ แล้วลูก B2 อ่ะ ตัวเล็กหมดย่าง อ่ะตัวเล็กกับแม่ให้ตัวเล็กตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะ คะมาหามาม่ามา คนท้องคะ อ่ะมาม่าให้มาม่าให้ลูกยุ้ย อร่อยอร่อยคนท้องบอกมาม่าอร่อยจังเลยค่ะ มาม่าอร่อยจังเลยค่ะ B2 เอาป่ะลูกอ่ะ B2 อ่ะ B2 ครับ ตัวเล็กคะ มาม่าให้ B2 ครับ ตัวเล็กมาม่าให้ลูก มาม่ามีขวดมาให้กัดเล่นด้วย เอาอ่ะไปกัดเล่นอ่ะ มีสองอ่ะเอามาให้ลูกเอาไปกัดเล่น กัดเล่นเอาว่าเอาไปกัดเล่น ขวดให้ไปกัดเล่นเอาไม่เอาอ่ะ <laughs> ตัวเล็กก็ไปกัดเล่น <laughs> ไม่ชอบกัดขวดเล่น <laughs> มามีอาหารเม็ดพิปเปอร์ กิน ชอบอ่ะ กินกินกินอาหารเม็ดพิปเปอร์ กินนะ อร่อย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 คนกัดขวด ชอบกัดขวดจริงๆพวกเนี้ยเนี่ย <laughs> กลับแล้วนะลูก5 ทุ่มแล้วค่ะ5 ทุ่มแล้ว มากินขนมมาลูกมา มา5 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวแม่เปิดตั้ง timer ไว้ให้อ่ะ คนละสองแท่ง อ่ะแม่ให้คนท้องอีกเอาป่ะคะโอ้เลียมือแม่รักแม่โถถังกะละมัง อ่ะลูกอ่ะ อิ่มแล้วเหรอ <laughs> ปีสองแม่อิ่มแล้วเอาไหนดีนะเอออันนี้เหรอลูก อันนี้แม่ให้คนท้องอีกอันหนึ่งนะคะสองอัน นี่แม่ให้บีสองอีกอันหนึ่งตัวเล็กคะ ดูทำท่าสิดูทำท่าสิโอ้ดูทำท่าสิ แม่กลับแล้วลูกเสือน้อยมาส่งแม่เหรอลูกอ่ะแม่ให้อ่ะมีใครมาส่งแม่อีกคะ ไหนใครมาส่งแม่อีกมีอีกไหม วันพระหายแล้วหมอมาดีใจ เนี่ยดูที่หมูหยองเลี้ยงเรียกวันพระลงมาวันพระหมอมาให้ลูกอันนี้หมอมาให้หมูหยองอันนี้ของพิซซ่า อันนี้ของพิซซ่าลูกเรียบร้อยจังเลยฮะฮะ ดูกินขนมหมอมาทุกวันเลยเนี่ยเป็นเด็กดีหรือเปล่าฮะ ไหนใครจะกินขนมอ่ะขอบคุณค่ะหมอม้าก่อนสวัสดีค่ะหมอม้าก่อนวันพระสวัสดีก่อนไหนสวัสดีหมอม้าก่อน อ๋อต้องกินก่อนแล้วค่อยสวัสดีอ่ะนะเอาไปเอาไปเอาหมูหยองอ่ะเอาหมูหยองคะหมูหยองคะอ่ะพิซซ่าพิซซ่าหมอมาให้ค่ะพิซซ่ายุยยุย